จากสภาพสังคมปัจจุบันที่ส่วนใหญ่ทุกคนในบ้านต้องออกไปทำงานนอกบ้านกันหมด ทำให้ผู้สูงอายุต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง และการที่ผู้สูงอายุต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง อาจทำให้เกิดอาการเหงา เบื่อ หรือซึมเศร้าได้นะคะ เพราะมีเวลาว่างมาก ทำให้คิดวนเวียนอยู่กับเรื่องของตนเอง ซึ่งถ้าเราปล่อยเป็นเช่นนั้นนานๆเนี่ยไม่ดีแน่ๆค่ะ ดังนั้นนะคะ การมีสัตว์เลี้ยงอยู่ใกล้ๆไว้คลายเหงา จึงถือเป็นตัวช่วยได้อย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งนอกจากความน่ารักแล้ว การมีสัตว์เลี้ยงยังมีประโยชน์มากกว่าที่คิดนะคะ ก่อนไปติดตามท่านที่ชมผ่าน Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube ฝากกด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้สูงอายุที่มีสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่คงตั้งใจเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา บางคนก็เลี้ยงเพื่อมาช่วยเฝ้าบ้าน หรือบางคนก็เลี้ยงเพราะแค่ชอบ แต่จริงๆแล้วนะคะ การเลี้ยงสัตว์ยังมีประโยชน์มากกว่าที่คิด เพราะสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ช่วยนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเจ้าของมากมาย ส่วนจะมีข้อดีอะไรบ้างนั้นเราลองไปดูพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง เพิ่มความสุข ลดความเครียด เหงา แล้วก็เศร้านะคะ เพราะความน่ารักของสัตว์เลี้ยงจะช่วยทำให้โลกของผู้สูงอายุสดชื่น มีชีวิตชีวาขึ้น จากที่เคยนั่งเหงาเหงาซึมเศร้า การมีสัตว์เลี้ยงที่น่ารักน่ารักอยู่ในบ้านก็ช่วยสร้างบรรยากาศในบ้านให้น่าอยู่มากขึ้นค่ะ ผู้สูงวัยก็จะมีความสุขมากขึ้นได้แบบทันท่วงที ยิ่งถ้าเป็นผู้สูงวัยที่รักสัตว์ด้วยแล้วนะคะ รับรองค่ะว่าจะมีแต่เรื่องที่น่ายินดีค่ะ สอง เพิ่มความจำ การเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่แค่ชื่นชมในความน่ารักของสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังช่วยเพิ่มความจำให้กับผู้สูงวัยด้วย เพราะต้องคอยให้อาหาร อาบน้ำ พาไปตัดขน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ ดังนั้นนะคะจึงช่วยเพิ่มกิจวัตรประจำวันให้ผู้สูงวัยได้มีงานอดิเรกทำ ทำให้ชีวิตประจำวันไม่น่าเบื่อค่ะ สาม มีสังคมใหม่ๆ การเลี้ยงสัตว์ก็ไม่ต่างอะไรกับการดูแลคนนะคะ ยิ่งผู้สูงวัยมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้าน ก็ต้องพาออกไปเดินเล่นนอกบ้านใช่ไหมคะ พาไปทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเวลาที่เราพาออกไปนอกบ้าน ก็จะทำให้ผู้สูงวัยมีสังคมใหม่ๆ ที่เป็นเพื่อนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ด้วยกันค่ะ ทำให้เกิดมิตรภาพ มีการเรียนรู้ มีการพูดคุย แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงซึ่งกันและกันนะคะ สี่ จิตใจอ่อนโยน ผู้สูงวัยที่อยู่บ้านคนเดียวหรือว่าอยู่อย่างโดดเดี่ยว หลายครั้งทำให้อารมณ์ขุ่นมัวไม่สดชื่น การที่มีสัตว์เลี้ยงทำให้ต้องคอยดูแล หาอาหาร คอยสังเกตอาการเวลาที่สัตว์เลี้ยงป่วย สิ่งเหล่านี้ค่ะจะช่วยกล่อมเกลาให้ผู้สูงอายุมีจิตใจที่อ่อนโยนแล้วก็ไม่หงุดหงิดค่ะ ห้า รู้สึกเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้น อีกหนึ่งข้อดีของการเลี้ยงสัตว์ก็คือทำให้สดชื่น เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เพราะต้องคอยเล่น คอยพูดคุยกับสัตว์เลี้ยง ทำให้รู้สึกว่าลดวัยลงได้ค่ะ หก ได้ออกกำลังกายมากขึ้น ถือเป็นการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ ระหว่างผู้สูงวัยกับสัตว์เลี้ยง เวลาที่ต้องเดินตามหาในบ้าน พาออกไปเดินเล่น พาไปออกกำลังกาย หรือแม้แต่เวลาที่เราลูบตัวสัตว์เลี้ยง ก็เท่ากับได้บริหารนิ้วมือด้วยค่ะ เจ็ด ลดความเจ็บปวด สำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง การมีสัตว์เลี้ยงอยู่ใกล้ๆนะคะ จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดจากอาการป่วยได้ เพราะการเลี้ยงสัตว์ส่งผลต่ออารมณ์ สุขภาพจิต แล้วก็เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงด้วยค่ะ แปด ช่วยให้รู้สึกถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่นะคะ ผู้สูงอายุบางคนเมื่อเกษียณแล้ว หรือว่าออกจากงานในอาชีพของตัวเองแล้ว อาจสูญเสียเป้าหมายในการมีชีวิตการได้ดูแลสัตว์เลี้ยงจะทำให้เราเนี่ยเกิดความผูกพัน ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า มีความหมาย เพราะมีบางอย่างที่เราต้องดูแลค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือประโยชน์ของการมีสัตว์เลี้ยงอยู่เป็นเพื่อนค่ะ ทั้งนี้การเลือกชนิดของสัตว์เลี้ยงจะต้องเลือกให้เหมาะกับผู้สูงวัย อย่าเลือกสัตว์เลี้ยงที่มีพลังมากเกินไป เพราะจะทำให้ผู้สูงวัยดูแลไม่ไหวก่อนเลี้ยงสัตว์ต้องเช็คให้แน่ใจด้วยค่ะว่าผู้สูงอายุที่บ้านเนี่ยไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้ เพราะถ้าเลี้ยงสัตว์แล้วนะคะ อาจจะไม่คุ้มค่ากับการที่ต้องไปรักษาสุขภาพในภายหลังค่ะ แม้ว่าการได้ดูแลสัตว์เลี้ยงจะเป็นอีกหนึ่งทางออกของการคลายเหงา และช่วยให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมทำ ได้รู้สึกว่ามีบางอย่างต้องรับผิดชอบ แต่การเติมเต็มด้วยความรักและความเอาใจใส่จากคนในครอบครัว ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ลูกหลานและทุกคนในครอบครัวต้องมีให้กับผู้สูงอายุควบคู่กันไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ